นิทานเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา จัดทำโดยห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อทิว เขาชอบเล่นวิ่งไล่จับและปีนต้นไม้ แต่เขาไม่เคยอ่านหนังสือ คุณครูและแม่ต่างก็พยายามให้เขาหัดอ่าน แต่เขากลับบอกว่าการอ่านมันน่าเบื่อ วันหนึ่ง ทิวพบเมล็ดพันธุ์ประหลาดสีทองใต้ต้นไม้หน้าห้องสมุด มันมีป้ายเล็กๆ เขียนว่ารดน้ำด้วยความรู้ เมล็ดนี้จะพาเธอไปไกล ด้วยความสงสัย ทิวจึงแอบนำมันกลับไปบ้าน พร้อมวางไว้ข้างหนังสือเล่มหนึ่ง ทิวตัดสินใจเปิดอ่านหนังสือเล่มนั้นอย่างไม่เต็มใจนัก แต่ยิ่งอ่าน เมล็ดพันธุ์ก็เริ่มเติบโตออกมาจากกระถางกลายเป็นต้นไม้เล็กๆ ที่ออกดอกเป็นตัวหนังสือ ต้นไม้นั้นพาทิวเข้าสู่โลกของนิทาน วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และจินตนาการ ทิวหัวเราะ สนุกและตื่นเต้น เขาเริ่มกลับมาอ่านทุกวันอย่างไม่รู้ตัว หนังสือต้นไม้เติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และออกผลเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆ มากมาย ทิวเก็บเมล็ดเหล่านั้น และแจกให้เพื่อนๆ ในหมู่บ้าน พร้อมชวนเพื่อนๆ มาอ่านหนังสือด้วยกันที่ใต้ต้นไม้ ไม่กี่เดือนต่อมา เด็กๆ เริ่มมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ ทุกคนพกหนังสือเล่มโปรดบางคนเล่าเรื่อง บางคนสอนเพื่อนอ่าน กลายเป็นห้องสมุดกลางแจ้งที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรู้และทิว กลายเป็นนักอ่านน้อยที่ใครๆ ก็ภูมิใจ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ การอ่านคือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งอนาคต จัดทำโดยนายบัญชาสงสารบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์